สวัสดีครับ พจน์ พรีเมียร์มาแล้ว มาพร้อมบทวิเคราะห์บอลสุดแม่นยำ การันตีคุณภาพโดยทีมงานสปอร์ตพูลส่งตรงถึงทุกท่านเป็นประจำทุกวัน ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ได้เวลาลั่นกองรบกับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม จัดไปที่กลุ่ม อี กับบิ๊กแมตช์ประจำวันคู่นี้เลย เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเปิดสนามคัมป์นูรับการมาเยือนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกคิกออฟเวลาตีสองครับคู่นี้เจอกันมาแบบมี story เข้มข้น ปีที่แล้วรอบรองชนะเลิศบาเยิร์นถล่มบาร์เซโลนาแปดต่อสอง เมสซี่น้ำตาร่วงคาบ้านเลย โดยทั้งสองทีมฤดูกาลนี้ยังแข็งแกร่ง ฟอร์มยังดี เหมาะที่จะเจอกันในรอบแบบกลุ่มแบบนี้มากๆ โดยน้าแมวหวานเจี๊ยบวิเคราะห์ว่าทีมใหญ่ชนกันก่อนเวลา แต่ว่าการันตีความมัน โดยบาร์เซโลนาไม่มีเมสซี่ เน้นตัวเก่าผสมดาวรุ่ง ถือว่าผลงานดี แต่บาเยิร์นที่เริ่มเข้าฟอร์มชนะรวด ห้า นัดทุกรายการ น่ามีภาษีดีกว่า ราคาเปิดมาบาเยิร์นเหนือกว่าครึ่งลูก แบบนี้เชื่อเลยมีสกอร์เยอะแน่นอน ดูแล้วต่อบาเยิร์นเพลินอุลา น่าเก็บสามแต้มได้ไม่ยากนักจัดไปครับท่าน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากทีมงานสปอร์ตพูลกดติดตามเพจพจน์พรีเมียร์ด้วยนะครับ เรามีข่าวสารและโปรแกรมบอลจัดให้ทุกวัน ที่เด็ดรอบดึกคืนนี้จะไปทางไหนติดตามได้ที่พจน์พรีเมียร์ชาแนลช่องนี้เลย เด็ดแน่นอน วันนี้ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไร แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ